มีคนเข้ามาถามนะครับ ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขายไม่ดีแล้วก็ไม่มีระบบแก้อย่างไรดี มันยากเหมือนกันนะตอบคำถามนี้มันขึ้นอยู่กับว่าสายป่านคุณมีมากน้อยขนาดไหน ถ้าสายป่านพอมีนิดนึงนะ พอหายใจได้รวยลินนิดนึงนะ ผมอยากจะบอกแก้ระบบก่อน แก้ระบบการทำงานให้มันมีคุณภาพให้มันดีก่อน เพราะถ้าคุณไปแก้เกี่ยวเรื่องการตลาด เกี่ยวเรื่องการขายพยายามผลักดันยอดขาย แต่ระบบหลังบ้านมันพังมันแย่มันห่วย คุณภาพงานออกมาไม่ดี เวลาลูกค้าเข้ามาซื้อของ มันก็พังอยู่ดี เขาก็อึดอัดอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญ พยายามกลับมาแก้ระบบภายในให้ดีก่อนทำยังไงให้งานออกมามันออกมาดีทำไงให้งานมันออกมาคุณภาพ เพราะคนที่เป็นลูกค้าเขาอะอยากได้ของที่ถูกใช่ไหม ใช่ แต่เขาก็อยากได้ของที่มันมีคุณภาพ เพราะถ้าของถูกแต่ไม่มีคุณภาพมันเท่ากับของแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงส่วนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ผมอยากให้ลองกลับมาดูว่าเราจะทำไงให้ระบบการทำงานมัน workflow มันดีเนาะถ้าวันนี้เราสามารถแก้ระบบได้ การทำงานมันออกมาดีมันมีประสิทธิภาพ แน่นอนเวลาเราไปขายเราก็จะพูดได้เต็มปากเลยครับว่าของของเรามีคุณภาพ แต่ถ้าเราไม่แก้ระบบของเรามันห่วยหลัง มันแหวะมันเวอะวะของเน่าอ่ะ แล้วเราไปบอกของดีอ่ะโอ้โหมันพูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำหรอกครับ เพราะงั้นแก้ระบบก่อนแล้วค่อยมาจัดการเรื่องการขาย พี่นันเชื่อมั่นว่ามันจะแก้ได้อย่างยั่งยืนครับ สวัสดีครับ